เราจะไป China Mall กัน ก็ มีเสียงเพลงจีนด้วย เห็นไหม
อ่า นี่เราเจอแล้ว นี่มันปืนฉีดน้ำ แต่มันไม่ใช่ปืน มันไม่ใช่ปืนฉีดน้ำนี่อันนี้
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไป China Mall กัน ก็เดี๋ยวจะไปดูนะคะว่าที่ China Mall เนี่ยมีอะไรขายบ้าง ก็จะเป็นลักษณะที่เหมือนกับของประเทศไทยหรือเปล่า เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ
ระหว่างทางที่เราไป China Mall นะคะ เราก็จะมีวิวข้างทางของประเทศแคเมอรูนนะคะ ให้รับชมกันด้วย นี่ก็จะมีของขายข้างทางก็จะมีพันเต้นนะคะ ก็คืออันนี้ก็คือจะเป็นพันเต้นนะ ที่เราชอบทานนะคะ ก็จะขายอยู่ข้างทางแบบนี้ แล้วเดี๋ยวในระหว่างทางตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นทางที่เราใช้เดินทางไป China Mall ประจำนะคะ หรือว่าใช้เดินทางเดินทางเข้าเมืองนะคะ เราก็จะใช้เส้นทางนี้ เขตที่ฟังอยู่นะคะ ก็คือเขตลองปอมนะคะ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆเหมือนอยู่บนเขานะคะ แล้วก็ตรงนี้ข้างหน้าที่เราเห็นเนี่ย มันจะเป็นเหมือน อ่า ถ้าเป็นเมืองไทยก็เรียกว่าแฟลตนะคะ ที่เป็นที่พักอาศัยโดยมีรัฐบาลเป็นคนดูแลนะคะ ลักษณะถนนของที่ประเทศแคเมอรูนนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นถนนเมนเนี่ย มันก็จะเป็นถนนที่มันเป็นคอนกรีตแบบนี้ แต่คือถ้ามันเป็นถนนที่มันเริ่มเข้าไปในซอยแล้วเนี่ย มันจะเป็นคอนกรีตอยู่แค่ข้างหน้าข้างหน้านิดเดียว แล้วพอเข้าไปข้างในเนี่ย ก็จะเป็นในลักษณะที่มันเป็นถนนลูกรังซะส่วนใหญ่นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาถึง China Mall แล้ว ต้องบอกเลยนะคะว่าที่ประเทศแคเมอรูนเนี่ยมีคนจีนอาศัยอยู่เยอะพอสมควรนะคะ มาทำธุรกิจที่นี่อย่างเพื่อนฟังก็เป็นคนจีนอยู่ที่นี่มาเป็นแบบสิบปีแล้วนะคะ เขาก็เลยมีของจีนขายค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ที่นี่ก็จะมีเป็นกิจจลักษณะเลยก็คือเปิดเป็นโกดังแบบนี้แล้วก็เรียกว่า China Mall นะคะ ก็คือจะทุกอย่างจะมีขายของจีน เรียกว่าคืออยากได้อะไรนะคะ คือที่นี่มีทุกอย่างจริงๆ มีตั้งแต่ของกินของใช้ เอ่อ เครื่องออกกำลังกาย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะว่าคือมีอะไรขายบ้าง พอเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะพบกับโซนแรกก่อนเลยค่ะ ก็จะขายพวกของราคาพิเศษนะคะ แล้วก็จะมีพวกรองเท้า อ่า ปลั๊กไฟ อะไรที่มันเป็นราคาพิเศษ เขาก็จะมาตั้งๆไว้ตรงนี้นะคะ ก็จะสามารถที่จะเลือกซื้อได้เลย แล้วก็มาดูแฟชั่นของกันที่นี่นะ คืออยากจะบอกเลยว่าที่นี่เขาก็แต่งตัวกันจัดเหมือนกันนะ นี่ดูรองเท้าซะก่อน เป็นรองเท้าส้นตึกแบบนี้ ก็นิยมเหมือนกันนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ต่อมาคือปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟใครจะมาประเทศแคเมรูนนะ ต้องเตรียมปลั๊กที่มันเป็นแบบนี้นะคะ ที่ตามรูปที่ขึ้นให้ดูนะ ถ้าไม่อย่างนั้นคุณก็จะไม่สามารถใช้ไฟที่ประเทศนี้ได้นะคะ แล้วก็มีพวกจานชาม แล้วก็ที่นี่จะนิยมอะไรที่มันเป็นทองทองแบบนี้มากเลยนะคะ ถ้าที่ China Mall มีขายสินค้าอะไรที่มันเป็นตกแต่งพวกทองทองแบบนี้เยอะนะคะ แปลว่าเขาต้อง survey มาแล้วว่า คนที่นี่ค่อนข้างที่จะชอบสินค้าที่ตกแต่งเป็นแบบทองทองแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพวกสีทองซะส่วนใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นของแต่งบ้าน หรือว่าเป็นพวกของใช้นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เป็นพวกแบบถาดอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นขอบทองทองนะคะ อ่า ตกแต่งด้วยทอง เป็นลายทองนะคะ แล้วก็บางทีพวกกระทะอะไรพวกนี้ก็จะเป็นมีแบบเป็นขอบขอบทองทองเหมือนกัน นี่ก็จะมีเป็นจานเนี่ยนะคะ อันนี้คือจานกระดาษนะคะ จานกระดาษก็จะเป็นแบบทองทองแบบนี้นะคะ สินค้าอะไรที่ประเทศไทยมีขายนะคะ ที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะมีขายคล้ายๆกันเลย แล้วก็ราคาเนี่ยไม่ค่อยต่างกัน ที่นี่จะนับถือศาสนาคริสต์เป็นส่วนใหญ่นะคะ เมื่อกี้จะเห็นรูป มีพวกรูปตกแต่งที่มันเป็นพระเจ้านะคะ แล้วก็สินค้าเนี่ยราคาไม่ค่อยต่างกับประเทศไทย ราคาเนี่ยใกล้เคียงกันเลย ส่วนอันนี้นะคะเป็นมุมพวกของตกแต่งในสวนนะคะ นี่ก็พามาดูตรงพวกมีอะไรขายบ้างเกี่ยวกับพวกของตกแต่งสวนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นมุมของตกแต่งรถยนต์นะคะ มีหมด อันนี้ก็มีเป็นพวกกาน้ำ เอ่อ กระบอกน้ำนะคะ ก็มีเหมือนกัน พวกเครื่องเขียน อันนี้เป็นโซนเครื่องเขียน ก็จะมีพวกอุปกรณ์เครื่องเขียนนะคะ มีหมดทุกอย่างเลย คุ้นตามาก แล้วก็เป็นช้อนส้อมเห็นไหมคะ ช้อนส้อมเขาก็จะเป็นสีทองส่วนใหญ่นะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแบบ เออ เป็นทองทองแบบเนี้ย แต่คือพอมันใช้เป็นนานๆเนี่ย ถ้ามันเป็นช้อนส้อมเนี่ย มันจะค่อนข้างซีด โซนนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนขายพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดนะคะ ก็จะมีขายคล้ายๆกับประเทศไทยเลยเห็นไหมคะ ส่วนตรงนี้เป็นมุมพวกขายของพวกกระเป๋าเดินทางลักษณะเหมือนสำเพ็งเลยนะคะ เหมือนแต่ว่ายกสำเพ็งมาอยู่ในแบบ เอ่อ โกดังแล้วก็เป็นห้องแอร์นะคะ แล้วก็จะมีมุมออกกำลังกาย มีขายพวกของออกกำลังกายต่างๆนะคะ มีหมดทุกอย่างเหมือนกัน แต่ภารกิจของเราวันนี้ที่มา China Mall คือมาตามหาปืนฉีดน้ำนะคะ ลิสบอกว่าที่ China Mall เนี่ยมีขายทุกอย่าง เราก็เลยเดินตามหานะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเจอไหม มาโซนแผนกเด็กเนี่ยแน่น่ามีลุ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะมีไหม อ่า นี่เราเจอแล้ว นี่มันปืนฉีดน้ำ แต่มันไม่ใช่ปืน มันไม่ใช่ปืนฉีดน้ำนี่อันนี้ อ๋อ ปืนฉีดน้ำมันเป็นแบบนี้นะคะ ปืนฉีดน้ำเป็นลักษณะเหมือนกับของเด็กนะคะ ต้องใส่น้ำอยู่ข้างหลังนะคะ อันนี้
มีเสียงเพลงจีนด้วย เห็นไหม ก็คือมีเสียงเพลงจีนด้วยนะคะ ที่นี่ก็เป็น China Mall เจ้าของก็เป็นคนจีนนะคะ
หลังจากเราเจอปืนฉีดน้ำแล้วเราก็จะกลับบ้านนี่ แต่เราพามาดูพวกของใช้ไฟฟ้าก่อนนะคะ นี่ก็มีพวกมีทุกอย่างเลยค่ะ พวกเครื่องทำกาแฟเตาอบไมโครเวฟ แล้วก็เจอของเด็ดที่นี่นะคะ คือสเปรย์กันยุงค่ะ Long List คือเขาบอกว่ามันเลิศมากนะคะ คือยุงแคเมรูนก็ควรต้องใช้สเปรย์ของที่แคเมรูนเขานะคะ อย่าใช้สเปรย์ของประเทศไทยค่ะ เอาไม่อยู่ และตรงนี้ก็คือมาคิดเงินค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะ ที่นี่เวลาซื้อของเนี่ย เวลาใช้เงินสดนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีเงินทอน ไอช็อกโกแลตที่เราเห็นอยู่ข้างๆเนี่ยนะคะ เขาเอาไว้ใช้ ทอนเงินแทนเงินสดนะคะ เพราะว่าบางทีมันเป็นเงินสกุลเล็กๆ เขาไม่มีทอนให้เราค่ะ
วันนี้นะคะเรามาซื้อปืนฉีดน้ำนี่ หน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วมันก็ต้องใส่ อย่างนี้ลงไป คือที่นี่นะคะก็ มีเฉพาะแบบนี้เท่านั้น คือมันไม่ได้มีปืนฉีดน้ำเหมือนคนไทย คือคือ ที่นี่ก็จะมีเป็นแบบ ครบเซต มันเป็นกับของแบบเบบีนะ ก็ มีเท่านี้ก็ต้องใช้เท่านี้ค่ะ
ว้าว นี่เรากลับมาตอนช่วงห้าโมงนะคะ ก็รถติดเหมือนประเทศไทยเลย เลยมีภาพมาให้ชมกันนะคะว่าที่นี่เขาติดกันเขาติดกันแบบไหนนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้ติดโหดเหมือนประเทศไทยนะ คือที่นี่รถมันก็ยังขยับได้นะคะ แต่เห็นไหมคะ รถที่นี่เขาจะไม่มีเส้นถนนนะ โดยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมี เห็นรถบัสสีฟ้าข้างหน้าไหมคะ อยู่ทางขวามือเนี่ย อันนี้คือเป็นรถเมล์นะคะของที่นี่เขา อยากให้เพื่อนๆช่วยแนะนำด้วยนะคะว่าอยากจะดูคลิปอะไรยังไงแบบไหนนะคะ ที่มันเป็นเกี่ยวกับประเทศแคเมรูนนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะ แนะนำพอลลีนโดยใส่คอมเมนต์ไว้ใต้ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็รับชมช่องของพอลลีนเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ เวลามีคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยจะได้เตือนให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะคะ วันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ